สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ช่วงนี้นะครับก็เป็นกระแสนะครับสำหรับแฮกเกอร์นะครับที่ สามารถ แอบติดตั้งแอปนะครับ หรือเราไปโหลดแอปที่ ดูดเงินนะครับ แล้วก็ดูดข้อมูลส่วนตัวเราไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาเช็คกันเองนะครับว่าเราโดนแฮกเกอร์ติดตั้งแอปนะครับ หรือเราไปโหลดแอปที่ สุ่มเสี่ยงต่อการ ดูดข้อมูลนะครับ หรือว่าจะดูดเงินใน ธนาคารของเรานะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะทำการไปที่การตั้งค่านะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อเราจิ้มมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็จะ เลื่อนไปนะครับ ไปที่คำว่าแอปนะครับ เมื่อถึงหน้านี้เราก็จิ้มลงไปอีกนะครับ เมื่อจิ้มเข้าไปแล้วครับ ก็จะเห็นว่าด้านบนนะครับ มีจุดสามจุดนะครับ ด้านบนขวามือนะครับ แล้วก็ จิ้มเข้าไปดูอีกนะครับ นี่ครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ก็จะมีสามบรรทัดนะครับ เราจิ้มคำว่าการเข้าถึงพิเศษนะครับ เมื่อจิ้มเข้าไปแล้วขึ้นหน้านี้นะครับ ก็สบายใจได้นะครับ เรายังไม่โดนแฮกเกอร์ติดตั้งแอปนะครับ หรือเรายังไม่ได้โหลดแอปที่สุ่มเสี่ยงต่อการดูดข้อมูลเรานะครับ แต่ตรงกันข้ามครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ เมื่อเด้งออกมาหน้านี้นะครับ หน้าเมนูอื่นแบบนี้นะครับ ท่านทำการรีบปิด เน็ตทันทีเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ร้านนะครับ เพื่อที่จะไปให้ร้านเขา backup ข้อมูลให้ใหม่นะครับ แล้วก็ จากนั้น ก็ทำการลงโปรแกรมใหม่เลยนะครับ เพราะอันตรายครับ เมื่อ แฮกเกอร์เขา รู้ข้อมูลเรานะครับ เขาจะแอบดูดเงินนะครับ ดูดข้อมูลเราไปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับ วิธีการเช็คนะครับ ว่าเราโดนแฮกเกอร์ติดตั้งแอป ดูดเงินเราหรือเปล่านะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ